สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เกิดในวันศุกร์ทุกๆคนค่ะ สัปดาห์นี้เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงตามวันเกิดระหว่างวันที่ สาม ถึงวันที่ เก้า กันยายนนะคะ ไพ่ในเรื่องทั่วไปของสัปดาห์นี้ขึ้นสองไม้เท้าค่ะ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตข้างหน้านะคะ วางแผนแล้วก็มองการไกลเกี่ยวกับการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยค่ะ ส่วนไพ่การเงินยังคงเป็นไพ่ห้าเหรียญอยู่ค่ะ ก็คือมีแต่เรื่องให้เสียเงินนะคะ รายจ่ายรอบตัว ทำให้การเงินค่อนข้างติดขัด บางคนมีเงินค่ะ แต่ว่าออกมาใช้ไม่ได้ ต้องประคับประคองช่วงนี้ให้ผ่านไปได้ก่อนนะคะ อดทนก่อนค่ะ ไพ่การงานค่ะ งาน อ่า การงานเป็นไพ่นักมายากลหรือว่าไพ่ The Magician นะคะ ก็มีผู้ใหญ่มอบโอกาสดีๆให้นะคะ การงานถือว่าดี อาจได้เริ่มโปรเจกต์หรือว่าโครงการใหม่ๆ ได้มีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ อาจจะเป็นงานที่เราไม่เคยทำ ไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อน แต่ว่าทุกอย่างก็ราบรื่น แล้วก็สามารถจัดการทุกอย่างได้ลงตัวนะคะ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ ส่วนสุขภาพนะคะ ขึ้นไพ่เดท ก็ให้ระวังทั้งโรคภัยแล้วก็อุบัติเหตุด้วยค่ะ มีเกณฑ์เจ็บป่วยได้ค่ะ เป็นโรคที่เกี่ยวกับไตหรือว่าพวกระบบปัสสาวะต่างๆค่ะ สำหรับไพ่ใบสุดท้ายเรื่องความรักนะคะ เป็นไพ่หกไม้เท้า คนโสดค่ะ ยังไม่ค่อยสนใจในเรื่องความรักสักเท่าไหร่ ถึงจะมีคนคุยก็คุยกันแบบไปเรื่อยๆ ไม่รีบร้อน ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์อะไรเพิ่มเติม ส่วนคนที่มีคู่นะคะ อยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างใช้ชีวิตค่ะ สนใจเรื่องงานมากกว่า แต่ก็ยังรักกันดีนะคะ แค่ไม่หวือหวา อยู่กันไปแบบเรื่อยๆค่ะ